แม่นาวาพาเข้าครัว กินอย่างกระแซบกินอย่างกระแซบ แม่นาวาพาแซบจ้า ส้มตำกุ้งสะดุ้งอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า กับแคบหมู กับข้าวปุ้นพี่น้อง ปาดมาแซ่บๆกับแม่นาวาเลยจ้า สวัสดีค่ะ แม่นาวาพากินอย่างกระแซบกินอย่างกระแซบมื้อนี้ ส้มตำกุ้งสะดุ้งพี่น้องกับแคบหมูกับข้าวปุ้นแซ่บๆ เมื่อกี้กับแม่นาวาเลยจ้า
เอาอย่าเว้าหลายมันสิหลายพะยายกินครับ พี่น้องเอ้ย จวด
เอาเรากินอย่างนี้ของเรา ซุปซุปซุปต้มซุปบ่ อืม อื้อหือ แคบหมูขึ้นเหนียวอ่ะ อ๋อ กุ้งบางสมกุ้งแล้ว อืม อืม อร่อยอร่อย อืม อ่ะลูก ผักบุ้งเหรออืม ตอนสูงหุ้งอยู่ข้างล่างนะตอน อืม ครับ หน่อยหุ้งอืม แซ่บๆพี่น้องหิวข้าว อืม อืม กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง อืม ตามเองจ้ะพี่น้อง กินน้ำลายก็แซ่บ กุ้งตัวใหญ่ดีนะ อืม ว้าว น้องอยู่แผนกภาคกินก็เป็น โหระพา แต่ไปอีกแบบเพื่อน อืม ต้องระวังจังเลย ยาปวดแขว อืม อายไม่กินข้าวยังไงเนี่ยกินข้าวยังไงแค่ถามปวมนะ
เด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เผ็ดบักแตง เผ็ดเอง เผ็ดปะ
เผ็ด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  ไม่ไหวแล้วพี่น้อง
เอาไปเอาเนี่ย อืม ขอบพระคุณค่ะ
น้ำเป๊ปซี่ประทานน้ำ ห่วย
อืม บุ้ยแก้วเพลินหนึ่งแก้วเขาจ้ะ คือฟ้องหลายแท้
ผมโซดา
คือคุยข้างไหนคือฟ้องหลายค่ะ บาแก เผ็ดอยู่เนื้อ
ผสมโซดา เจ๊กฮวยโซดาบ่เคยกินบ่ยัง
เห็นเผ็ดอยู่เด้อเห็นเผ็ดอยู่เด้อ เผ็ดดีพี่น้อง อือหือ อืม อืม เผ็ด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  แซ่บทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อืม เข้ากันขนาดพี่น้อง ผักบุ้ง กับตำบักหุ่งนี่เข้ากันขนาด โอ้ยบ่พริก พริกหลายโพด อืมต้องพริกกระโดด
ดอกเจียว
ขึ้นดีบ่ได้หรอกกระเจี๊ยบ
ใช่
อ่า เผ็ด เผ็ดเผ็ดอีหลี อืม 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 ต้องเผ็ดต้องแซ่บ อืม
แกเห็นกันเนาะ
แกบอกไง เกียงตับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง แต่ว่า แคบหมูบ่พลาดมั้งเนี่ย แคบหมูพลาดอะไรมื้อแคบหมูหยาบ อืมอืม อ่ากินกับเผ็ดเนาะกินแซ่บๆเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กุ้งได้หลายตัวอยู่ อืม โอ้ยเส้นบักหุ่งมาจ้ะ มันก็บอกพริกก็ เส้นบักหุ่งมาใส่หมด อืม แซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ดพี่น้องมือ เผ็ดครับเลยนะ แซ่บๆพี่น้องมา คนหนาคำตากินมันหิวก็หิวพี่น้อง แซ่บก็แซ่บหิวก็หิว ก็ เติมเขาก็หิว เผ็ด น้ำมันเมื่อหรอปะ
อ๋อเหลืออยู่ หลอดหนึ่งอีกหลอดหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกอีกหลอดหนึ่ง
ว้าย เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแห้งอีก เบิ่งพี่เบิ่งพี่พี่น้อง
กินได้หลาย เอฟ ซี ไม่อ้วนอยู่นั่น
โอ้ย
นี่กินแกงกิ้วห้วยไอ้คนดี
ได้มาอีกแล้ว ค่ะ เที่ยวไปเอาแต่น้ำเก๊กฮวย โอ้ย คักเนาะ ไม่ได้กินข้าวแซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
พี่ทากินข้าวแซ่บจ้ะล่ะ อืม กินหยังกระแซบกินหยังกระแซบพี่น้อง เพิ่นได้น้ำเก๊กฮวย จ้ะ ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องสมหุ่งกันเลย อืม ทำไม่กินผสมหุ่งนั่นเนี่ย ช่วยกันนั่นเนี่ย อืม อืม เผ็ดเผ็ดอีดี อืม กินได้ซุมื้อพี่น้องตำบักหุ่ง บ่สิยามใด กินยามใดแซ่บยามนั้น ตัวนี้แม่นว่าตำเองจ้ะ ถ้าบ่ตำเผ็ดก็สิบ่แซ่บ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ อืม โอ้ย กุ้งก็หวานหวาน อืม อืม ยกยาว อืม ยกเอายกเอา อืม เออ โอ้ย
ข้าวมันหวานเนาะ
อืม
นี่หามันหวานก็แซ่บมันตัว สิไปคิดหยังหลายให้วุ่นวายกินเข้าไป
อืม ทางแซ่บนะ
อ่า
กินอย่างกระแซ่บกินอย่างกระแซ่บ
อ่า อ่า
สามแก้วแล้วสิแซ่บตัว
อืม
อืม เปลี่ยนไป เผ็ดพี่น้อง <laughs> เมื่อเราจะไม่พอนะว่าลืมคุยกับพี่กับน้องอีกแล้ว <laughs> สมหุงเมนูอาหารเย็นพี่น้อง กินยำใดแซ่บยำนั่น บ่ว่ากินเช้ากินแลง เอาอายกินกุ้งนะ พอละเผ็ด พี่น้องเอ้ย เบิ่งหมกพริกแล้วเผ็ดคัก เผ็ดดีบ่ได้เผาเหรียญเลย <laughs> เผ็ดแห้ง ไปเอากุ้งให้หมดแล้วนะเอา เอาเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อร่าพี่น้อง กินอะไรแซ่บยำนั้นอะ ยังบ่เผ็ด แม่นะว่าพ่อแล้วพี่น้อง นะว่าบ่รอดแล้วไปบ่ไหวแล้ว หุ่นกุ้งมีอีกอะนั่นแหละ ตักไปโดด อยู่โตแล้วพี่น้องจ๋า เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มื้อนี้ ตำเองแซ่บเองพ่อพี่น้อง โอ้ยไม่ได้ว่าเผ็ดมาบ่บ่บ่ถึงแล้ว จ้าสำหรับมื้อนี้ แม่นาวาขอบคุณเอ่อกะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมพ่อนาวาแม่นาวากินหยังกะแซ่บกินหยังกะแซ่บอุ้ย ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 จะได้พอกันทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกคนกินข้าวแซ่บนำกันจ้าสวัสดีจ้า